สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Unsleep Sheep Racing กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ ไม่เคยรู้จักเกมนี้มาก่อนเลยนะครับ เกมนี้เป็นเกมของคนไทยนะครับ อยู่บนเชน Bitkub นะครับ ซึ่งเปิดมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ ก็เป็นเกมที่น่ารักมากๆเลยนะครับ เอาตัวแกะนะครับที่มีหลายเผ่าพันธุ์นะ มาวิ่งแข่งกันนะครับ โดยที่ในการแข่งแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน ห้า คนเนาะนะครับ หนึ่งคนก็ส่งแกะ หนึ่ง ตัวไปวิ่งนะครับ วิ่งแข่งกันนะครับ ซึ่งแต่ละครั้งก็จะมีกติกาที่อาจจะแตกต่างกันนะครับ บางครั้งก็เอาผู้ชนะเอ่อที่ได้ที่หนึ่งนะครับ เป็นผู้ชนะ บางครั้งก็เอาคนที่ได้ที่สามเป็นผู้ชนะ หรือบางครั้งก็เอาคนได้ที่เอ่อที่ได้ที่โหล่นะครับ เป็นผู้ชนะ ก็แล้วแต่นะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นความสนุกสนานของตัวเกมนะครับ ที่มีกติกาหลายรูปแบบนะครับ บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องวิ่งเร็วที่สุดชนะก็ได้นะครับ บางครั้งเราเป็นตัวที่วิ่งช้าเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะชนะได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ จากการที่เมื่อวานนี้นะครับ เมื่อคืนนี้เนาะนะครับ มีการตัด ranking นะครับสำหรับ ranking เดือนนะครับ รายเดือนนะครับ แล้วก็รายสัปดาห์พร้อมกันไปเลยนะครับ ก็เลย มีการนับ ranking ใหม่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เริ่มสู่เดือนใหม่แล้วนะ ผมจึงอยากจะทำการถอนนะครับ เพราะว่าเกมนี้ไม่ได้ถอนมาสักพักใหญ่ๆแล้วอะแต่ว่าผมมีการแข่งขันค้างอยู่อันนึงนะครับ เดี๋ยวผมแข่งให้จบก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มาใหม่นะครับ อาจจะยังไม่เคยเห็นตัว gameplay นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับอ่ะผมกด replay นะครับ นี่ อันนี้เขาจะเอาคนที่ได้ หรือคนที่เร็วที่สุดเนี่ยนะครับ เป็นผู้ชนะนะ แต่ว่าด่านนี้เป็นด่านสำหรับเอ่อ robot นะนะครับ Robo Sheep นะครับ จะได้เปรียบที่สุดนะครับ ก็ดูแล้วเนี่ย โอกาสที่ได้ที่หนึ่งค่อนข้างยากแล้วของผมนะครับ เพราะว่าเอ่อตัวเลขที่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เจ็ดสิบหก หรือว่าขึ้นโชว์ตรงนี้เนี่ยนะครับ มีอยู่สองที่นะ อันนี้คือความฟิตนะครับ ความฟิตมีผลมากเลยนะครับ นี่เห็นไหม น่าจะได้ที่โหลนะครับ ที่โหลก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ไม่ได้รางวัลนะครับ แต่ทุกๆวันเขาจะมีตั๋วฟรีนะครับ แจกให้กับสำหรับคนที่มีตัว เอ็น เอฟ ที อยู่แล้วนะครับ โอเค อ่ะ ได้ที่ห้าไปเลยครับ ที่โลเลยนะครับ ก็นี่ครับสถิติประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้มีได้ที่หนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ที่สอง สองครั้ง แล้วก็เนี่ยนะครับ ที่ห้าเลยเมื่อกี้นี้ โอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ เอ่อ เพื่อไม่ไม่ให้เป็นคลิปที่ยาวเกินไปนะ เดี๋ยวผมทำการถอนเลยละกันนะครับ ตอนนี้ เอ่อ เหรียญตรงนี้เขาเรียกว่าเหรียญ เหรียญ Blue Off นะครับ Blue Off จะเป็นสี สีเทานะครับ เดี๋ยวผมทำการ transfer นะครับ transfer ไปเป็นเหรียญ Blue On นะครับ สีฟ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้รู้นะครับว่าถอนประมาณนี้เนี่ยนะครับ น่าจะได้ เอ่อ เหรียญ เหรียญคัพเนี่ย เหรียญ Bitkub เองเนี่ยนะครับ ประมาณเท่าไหร่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมใส่สัก อืม สองหมื่นสองพัน ละกันนะครับ สองหมื่นสองพัน นะครับ ได้ไหม อ๋อ ขอโทษที ลืม ลืมเปลี่ยนอ่ะ ต้องเปลี่ยนตรงนี้ด้วย โอเค สองหมื่นสองพัน โอเค อ่ะ มีค่าฟรีอยู่เล็กน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวทำการ confirm เลยนะครับ confirm ป้ายโอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคครับ เมื่อสักครู่ก็โอนเงิน transfer นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และเดี๋ยวผมทำการขายนะครับ จากเหรียญ Blue On นะครับ ไปเป็นเหรียญ Sheep นะครับ ทำการ sell เลย เดี๋ยวผม sell สัก อาจจะต้องเหลือติดไว้บ้างนะครับ เล็กน้อย เพราะนั้นอาจจะ sell สัก สองหมื่นแปดพัน โอเค ตัวนี้จะได้กลับมาที่ สองพันหกร้อยหนึ่ง Sheep นะครับ อ่ะ ผม sell เลย พอ sell ครั้งนี้นะครับ เราจะต้องใส่รหัสผ่านด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอ pause ไว้นิดนึงนะครับ โอเคครับ เมื่อสักครู่ผมใส่รหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการรอ confirm แป๊บหนึ่งนะครับ Chain Bitkub ถือว่าเป็นอีก chain หนึ่งที่ค่อนข้างเสถียรนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วก็การ confirm transaction ค่อนข้างรวดเร็วนะนะครับ เดี๋ยวลองดูก็ได้นะครับ ใช้เวลาไม่กี่วินาทีนะครับ การ confirm ตรงนี้ผมว่าใช้ไม่ถึง หนึ่ง นาทีเนาะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเสร็จแล้วนะครับโอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมมีเหรียญ Sheep อยู่ สองพันหกร้อยสี่สิบแปด นะครับ เดี๋ยวผมทำการขายทีหนึ่งนะขายสัก ผมจะขาย สองพันหกร้อย ละกันนะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นเหรียญ Bitkub แล้วเห็นไหมครับ เป็นเหรียญ KUB นะครับ จะได้ ยี่สิบเอ็ด KUB นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผม sell เลยนะครับ ปึ๊บ แล้วก็กรอกเหมือนเดิมนะครับ รหัสผ่านนะครับ เดี๋ยวผม pause แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็ผมกรอกรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอน เอ่อ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะ ก็รอแค่เหรียญเข้าแค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ การขั้นตอนตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะไปอยู่ใน wallet ของเราแล้วนะครับนะก็ถือว่าเป็นการถอนออกมาแล้วนะ ตอนนี้ได้ ยี่สิบเอ็ด เหรียญใช่ไหมครับ เหรียญณปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ อยู่ที่ประมาณ หกสิบแปด จุดกว่าๆนะ จุดศูนย์สอง ประมาณนี้นะครับ ตอนที่อัดคลิปนะ ก็อันนี้ลองไปคูณเอาเองละกันนะครับ ว่าได้ประมาณเท่าไหร่นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นเกมที่ยังทำรายได้ได้อยู่นะครับ ถือว่าเอิร์นได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะช้าหน่อยนานหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนที่เริ่มต้นเนี่ยนะครับ เราซื้อตัว เอ็น เอฟ ที มาเนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าคือเกมนี้มันไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เปิดมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ยังเอิร์นได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับ โอเค ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ